คนสวนของเราอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
อ่าโอเคครับอันนั้นอยู่กระทรวงแรงงานนะนะครับ
เย้
<laughs> สวนแรงงาน
ก่อนที่เราจะ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัว โฟร์ทรี นะครับ การปลูกดาวเรืองเนี่ยเรามีปัญหาเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็ อันดับหนึ่งเลยคือต้นกล้าไม่แข็งแรงแล้วโรคภัยตามมา
ครับ
แล้วก็ที่ว้าวที่สุดเลยคือ
อืม
อ่าต้นกล้าต้นกล้าที่แบบเล็กๆที่เราเพาะเองเนาะเราเพาะเองเราไม่ได้ซื้อต้นกล้าเขามาไง
ครับ
เราเพาะเองมันก็ไม่ใช่มืออาชีพอะค่ะตอนแรกอืมแล้วก็มันก็ค่อนข้างไม่ค่อยสมบูรณ์จนมาเจอกับโฟซีโฟทีเนาะใช้ได้สองวัน
ครับ ก็คือคุณ เบลมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ให้
ใช่
นะครับ แล้วก็ได้ทดลองใช้นะครับ
ค่ะ
แล้วใช้ยังไงครับตอนนั้น
ค่ะ ก็ น้องให้ใช้ น้ำยี่สิบลิตร
ครับ
แล้วก็ต่อหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
ค่ะ
หนึ่งช้อนน้อยๆ อันนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ โอเคนะครับ แล้วใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้นกล้าที่ว่าไม่สมบูรณ์ ออกมาเหมือนมืออาชีพเพาะเองเลยค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะพอเจริญเติบโตแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ก็คือสวยแล้วก็ต้นสมบูรณ์มากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นน้องเบลบอกว่า ทำมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เหมือนกับ
สมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์
สุดๆเลยแปลงเนี้ย <laughs> ค่ะ
อ๋อยอดเยี่ยมมากเลยนะครับอ่ะ อยากให้น้องปุ๋ยนะครับ ให้ความมั่นใจกับเพื่อนๆ ดาวเรืองทั่วประเทศ หรือว่าคนที่ต้องการที่จะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครับ
ได้ค่ะก็สม สำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่นะคะ อันนี้ ของหนูตอนแรกก็ลังเลเหมือนกันแต่ก็คือน้อง สนิทกันเรียนมาด้วยกันก็ให้ความไว้วางใจกันในระดับแรกแล้วก็มาลองใช้ ลองใช้เองแล้วก็ครั้งแรกก็ว่า ประทับใจแล้วแล้วทีนี้ก็เลยลองไป ลองไปหลายหลายขั้นตอน ก็ตอนนี้ก็คือจบและเห็นผลผลออกมาแล้วค่ะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอย่างนั้น
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะดาวเรือง
ตอนนี้คืออายุสี่สิบห้าวันจากปกติที่ ผลผลิตของเรามันจะสามารถตัดได้ประมาณหก หกสิบวันแต่ตอนนี้คือสี่สิบห้าวันค่ะ
โอ้ เรียกว่าล่นระยะเวลาไปได้เยอะ
แล้วก็อีกไม่กี่วันเองได้แล้วได้เงินแล้ว
ได้ตังค์แล้วอ๋อโอเคครับก็อยากให้น้องเบลนะครับ
ค่ะ
อ่าสร้างความมั่นใจนะครับตัวแทนให้กับเพื่อนๆที่ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์นิดนึงครับ
ค่ะ อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ที่แบบว่ากำลังลังเลอย่างที่พี่ปุ๋ยบอก เชื่อมั่นค่ะ เพราะว่าวันนี้เราพามา
ใช่
ดูสวนตัวอย่างแล้ว มั่นใจได้ค่ะ จากฝั่งเจ้าของสวนเองนะคะ
จากที่แรกเชื่อใจแล้วก็มาเชื่อมั่นแล้วตอนนี้
ค่ะ
โอ้โห
โอ้ยอดเยี่ยมนะครับโอเคแล้วพบกันนะครับกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
โฟ
โ
ร์ทร
โฟทรี
ฟที
ี
<laughs>